เข้าโค้งความไม่ขมำ
เฮ้ย เย็ดเข้
เฮ้ยมันแม่งตัดสนามหญ้า ปรับแน่ต้องแปดห้า
<laughs>
แปดห้ารอบตัดเว้ยเป็นไง เข้าข้างไปเลย
เอาแล้ว
<laughs> โต้มระเบิดไปโกโก้คันไอ้ข้างหน้าใคร
ไม่รู้ เดี๋ยวเข้าก่อน
เขาคืออะไร
นี่ไง ขึ้นรถ
เอา
ขึ้นรถ ขึ้นรถ สตาร์ท เร็ว เร็ว
เดี๋ยวเด็ก แมน
เลย โอ้โฮ ออกตัวก่อน ออกตัวแบบโรมันเพียสเลย
เฮ้ยมันต้องกินก่อนไง
ไปเร็ว ไปเร็ว
ออกก่อนได้เปรียบ
<laughs>
ทำไมเครื่องมันร้อนง่ายจังเลยวะ
เปลี่ยนเกียร์สิ เปลี่ยนเกียร์
ก็นั่นเลยเข้าเกียร์สี่แม่งร้อนเลย
เฮ้ย เอาจริง แปดห้า แม่งบังคับดีว่ะ ไปมายัง เครื่องพังยัง
ยังยังไป ดิฟไงครับดิฟไงครับ
มันเหยียบเบรกก่อนเข้า แล้วก็เหยียบเบรกแค่แตะนิดหนึ่ง แล้วก็หักเลย
หักทั้งลำ
อืม
เข้าโค้งความไม่ขมำ
เฮ้ย เย็ดเข้ <chuckles> ใช้ท่อได้ด้วยว่ะไกด์
ฮะ
ใช้แม่งใช้
ใจท่อได้เลยเมื่อกี้ตกท่อได้คว่ำเนี่ย
ใช้ท่อได้ว่ะ <chuckles>
<laughs> แม่เครื่องระเบิดแล้วปังปัง
ไม่ใช่ว่ามันจุด ใจเปลี่ยนเกียร์ดิ มันไอ้นี่ ท่อยิง ท่อยิง
ไม่เห็นอย่างที่คิดเลยวะแต่การ์ตูนเขาทำได้ไง
ทำไง อะไรจะทำอะไร
เวียนคว่ำจะเปลี่ยนเกียร์แบบไม่
ต้องเหยียบ
ไม่พัง เปลี่ยนเกียร์ไปเป็น
ต้องเหยียบเบรกเว้ย ไกด์ต้องเหยียบเบรก เหยียบเบรกแล้วหัก
หักหมดแล้วพังแล้ว <laughs> เครื่องเริ่มร้อนว่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็แต่เกียร์สี่อะเนี่ย
อย่าใส่จน จน จนแดงไง บอกแล้วมัน มัน มันปลดล็อกรอบไกด์ ไอ้ไกด์อยู่ไหน
กลางทางละ
มา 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 ไหวไหม
ต้องไหวเนี่ยมันต้องไหวมันต้องขับให้ได้ แต่เพลง Initial D เอาเองในความคิดเงี้ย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  คว่ำขับไปด้านบนใหม่ ขออีกทีดิ <laughs> คาใจ
อยู่ไหนเนี่ย
ขึ้นมาข้างบนใหม่
โอเค
เพราะเอารถมาใหม่รถจะพังสตาร์ทโต ไม่ขึ้นวะ มัน โอ้ยเหี้ย ใส่เกียร์เรื่องอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่เกียร์หนึ่งนี่เกียร์สิบ ออกตัวโคตรแรงเลย อ่ะนะ
ไปเลย
นั่นนั่นนั่นบวกแม่งเลย
ไปสิ
อ๋อ
แปดหกกับแปดห้านะครับ
โอ้โห
อ๋อเสียงปังๆคืออาจจะเป็นเสียงชนเว้ย
อะไรลูกลูกสูบเค้กเงี้ย
<chuckles> ไม่ใช่เสียงชนกับกับกำแพงอ่ะ
เฮ้ยมันแม่งตัดสนามหญ้า ปรับแน่ต้องปรับ
<laughs> แข่งข้างถนนไม่ไม่ไม่มีกฎอะไรทั้งสิ้น
ก็ไม่บอกกลางถนนจะชนให้แหลก
<laughs>
หลวงเล่นกูแน่
อ่า
ทางโค้งมา
อะไรไปก่อนไปก่อน
เบรกไงก็ดิฟไม่ได้หักแล้วก็ไม่หัก
ไปก่อนไปก่อน
รอรอบรอรอบ ติดตรงเนี้ยติดตรงที่ว่าเวลามันเริ่มโหลดหรือคนเริ่มเยอะมันเริ่มแหลก
เออใช่นั่นแหละคือไปเจอปัญหานั่นแหละ แล้วมันรอบค้างเครื่องร้อนระเบิด เจอมาหลายทีแล้วไอ้อย่างเงี้ย
ไอ้ซ่าเสาไฟฟ้าหรือไอ้เสาบอกทาง
ไกโยกอ่ะ
ไหนวิธีดิฟโยกเลยนั่งโยกอยู่ข้างหลังเนี่ย
<chuckles> ไม่ใช่โยกคน
ปัง ใบใบพัดลมเริ่มตีแล้วแกะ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 
ถึงไหนละ เฮ้ยเครื่องจะแดงแล้ว
ผ่านแล้วติด ติดไปแล้วเดี๋ยวกันเปิดถอดรถแล้วก็เรียกรถใหม่ เดี๋ยวรถพัง ลงเขาไปเลยลูกไปแบบดับเครื่องชน สุดยอดไปแบบเงียบๆนี่รถไฟฟ้าชัดๆ โอ้โหฟิลปล่อยไหลเฉยๆก็ไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วจะไปเลย เออเฮ้ย
นี่ชนะง่ายๆเลยนะ
เออ
<laughs> ชนะแบบไม่ต้องใช้คันเร่ง
มาแล้ว มีเสียงติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งด้วย
ใบพัดตีเลยใบพัดหลุด ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลยเครื่องเงียบ
อ้าวไกด์ไกด์เนี่ยเหรอ
อ่า
ไม่ใช่ไกด์นี่หว่าไกด์หลุดไปไหนอะ
อะไรยังไม่หลุดยังอยู่ข้างบนอยู่
เฮ้ยไกด์อยู่ไหนวะ ไกด์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนยังตามกันตามตูดอยู่ไม่รู้ตามประมาณไหนก็ไม่รู้
เอาเอาเหรอเอานึกว่าไกด์แล้วแบบ
ว้ายรถไปแล้วรถกูรถกู
เรียบร้อย
<laughs> รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไกด์อยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่เห็น map อะ
ไม่รู้เด เดี๋ยวรู้ว่าขับไหลอยู่ไหลอยู่ ข้างหน้าตรงทางโค้งมีใครอยู่ก็ไม่รู้
เอาฟิวเองน่าจะเป็นไกลแล้วเนี่ยอันเนี้ย
นี่มาแบบรถเงียบเป็นไง นี่แค่ปล่อยไหลได้ยังแซงได้
โอ้โห ขี่ไปเลย
เดี๋ยวดูทำทำให้ดูบอกเลยทาคุมิไม่เอาสูตรนี้มาใช้วะ
<chuckles>
ไปเลย ถนนมีไว้พุ่งชน
อ่า
แต่แซงได้ก็มาสิ
ไปเลยไปเลย ไปไหลไปไหล
ปล่อยไหลปล่อยไหล
นี่แม่งไหลจริงๆนะ
มันไหลจริง แล้วโคตรแรงเลยแรงกว่าใส่เกียร์ แค่คุมให้อยู่
<chuckles>
เขาทำอะไรกันกูไม่เคยทำอย่างเขาเลย รู้สึกล้อจะเสียด้วยเนี่ยล้อล้อเริ่มแดงเมื่อกี้
<chuckles> ไปแล้ว
เอ้ยมันดิฟมันดิฟทั้งทั้งที่
ไปแล้ว <laughs>
ไม่ได้แล้ว
ลงท่อลงท่อเร็ว
แป๊บเดินรถติดท่อรถติดท่อ
เอารถติดท่ออีก
เราหลุดกับนี่หลุดท่อแล้วโดนอัพอัพเครื่องอัพเครื่อง
โดดโดดโดด เฮ้ยมีคนมาว่ะ
มาเลยปล่อยไหลแซงกูได้ปะล่ะ
ไปเลย
แหวนใส่นัดตัดใส่ในตัด
อาสามสองเว้ย อาสามสองเว้ย
อาสามสิบเดี๋ยวดูมึงดูเจอกู แปดห้า
แอ
แปดห้ารอบตัดเว้ยเป็นไง เข้าข้างไปเลย
อาสาม อาสามสองแม่งลงข้างอย่างงี้
<laughs> อย่าว่าแต่อาสามสอง
อาสองยังยอมอ่ะคิดดูดิ
แปดห้าแปดห้าก็ลงข้าง ลงที่เดียวกับพวกมันด้วย ไนท์ไอ้มิดไนท์อะไรวะไนท์เฉด ไนท์ชาโดว์
ไอชาโด
เป็นไงเครื่องพังกูก็ไปไหลได้
ไปไหลไปไหล
สัตว์ได้อะไรเครื่องพังแล้วมันในนี่อ่ะ มันไม่ยอมอ่ะเออไม่ใช่ มันไม่วิ่งอ่ะ
เฮ้ย แล้วแม่งไหลแรงว่ะไกด์ไม่ต้องเร่งเลย
ก็บอกแล้วเอาเอาอยู่พอ
ไกด์ใส่เกียร์ห้าเออใส่เกียร์ห้าคาไว้เลยโคตรแรงเลย
สตาร์ทเครื่องแป๊บนึง หวาน โอ้ยรถกูรถหรือ speeder รถสวนมาก็อย่าไปกลัวคว่ำไว้
ไหนบอกไหวไหลอะ
แม่งติดไอ้นี่อ่ะติดนิสัยเบรกไอ้นั่นอ่ะเบรกชิปไอ้เบรก spacebar
เดี๋ยวมันกระโดดเลยดิ
ก็ใช่อะดิที่เขากินหน้าไม่เคยมีใครขับรถถอยหลังลงเขามาก่อนหรอก
เออ <chuckles> ใจเย็นนะ
<laughs> ปังปังกระมังซักผ้า
<chuckles>
เกียร์ห้ามาแล้ว เอาให้อยู่เอาให้อยู่หยุดให้ได้
ได้ว่ะได้ว่ะ
โอ้ยสัตว์แหลกพอดีเลย เข้าข้างทาง ทำไมโหลดช้าบางทีโหลดแหลกโหลดแหลก
เออบางทีแหลกนะเว้ย
ลดสเปคภาพหน่อยก็ได้ เอาต้นไม้ออกไป
ไหนวะไกด์อยู่ไหนวะ
กำลังมาเพิ่งจะผ่านโค้งอันตราย
ไกด์ ไหนวะ หาชื่อไกด์ก่อน
เออ
นี่ไงไกด์ทูเปอร์ ขึ้นได้ปะน่ะ
หาวิธีถอยหลังขึ้นอยู่ เออ รถมันขับเคลื่อนกี่ล้อวะ
เพื่อนล้อหลังไง
แล้วล้อหลังแม่งไม่กระชากล้อหน้าเลย
อืด
เฮ้ย
อืด
เนี่ย
เออ
เลี้ยวสิครับไอสัตว์ไม่ยอมเลี้ยวซะด้วยแต่เฟืองมันจะทดขนาดนั้นเลยไง
เดี๋ยว
ถูกทางไหมวะเนี่ย ไม่เคยมาอาทินะด้วย
ถึงแล้วนั่นไงถึงแล้ว
สวัสดีชาวโลก <laughs> ตูมระเบิดไปโกโก้คัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปอยู่ไหนอีกอะ
รถระเบิดเข้าได้แน่ลงลงอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ย
ระเบิดไปแล้วด้วย